สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุพิชาแสงจันทร์ ชั้นม.5/2 เลขที่ 2 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอคลิปสรุปเรื่องย่อวรรณคดีไทยเรื่องมัทนะพาธาค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะจะแบ่งเป็น2ภาคด้วยกันค่ะ ได้แก่ภาคสวรรค์และภาคพื้นดินค่ะ ผู้แต่งนะคะ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ค่ะ เรื่องย่อนะคะ ภาคสวรรค์กล่าวถึงสุเทพเทพบุตรค่ะ ซึ่งในอดีตกาลคือกษัตริย์แห่งแคว้นปัญจาล มัทนาเป็นราชธิดากษัตริย์แคว้นสุราษฎร์ สุเทพได้ส่งทูตไปขอนาง แต่ท้าวสุราษฎร์พระราชบิดาของนางไม่ยอมยกให้ สุเทพจึงยกทัพไปรบทำลายบ้านเมืองย่อยยับ จับพระราชบิดาของนางมาเป็นเชลยศึก แล้วจะให้ประหารชีวิตท้าวสุราษฎร์ แต่มัทนาขอไถ่ชีวิตพระราชบิดาไว้ จากนั้นนางมัทนาก็ปลงพระชนม์ตนเองแล้วไปบังเกิดเป็นเทพธิดาบนสวรรค์นามว่ามัทนา ส่วนท้าวสุเทพก็สิ้นพระชนม์ไปบังเกิดบนสวรรค์เช่นกัน ด้วยผลกรรมที่นางมาเป็นคู่ โอกาสได้พบกันอีก แต่นางมัทนาก็ยังไม่มีใจรักสุเทพเช่นเดิม ณ วิมานของสุเทพเทพบุตรได้มีคนธรรพ์เทพบุตร เทพธิดาที่เป็นบริวารต่างมาบำเรอขับกล่อมถวาย แต่ถึงกระนั้นสุเทพเทพบุตรก็ไม่มีความสุข เพราะพระองค์รักมัทนาแต่ไม่สมหวังในเรื่องความรัก เพราะทำกรรมไว้ในอดีต พระองค์จึงให้วิทยาธรชื่อมายาวินใช้เวทมนต์คาถาไปสะกดให้นางมัทนา มายังวิมานของพระองค์ ฝ่ายนางมัทนาเมื่อถูกเวทมนต์สะกด สุเทพจะตรัสถามอย่างไร นางก็ทวนคำถามเช่นนั้นทุกครั้งไป จนสุเทพเทพบุตรขัดพระทัย รู้สึกเหมือนตรัสกับหุ่นยนต์ จึงให้มายาวินคลายเวทมนต์ เมื่อนางมัทนารู้สึกก็ตกใจกลัวที่ล่วงล้ำเข้ามาถึงวิมานของสุเทพเทพบุตร สุเทพเทพบุตรถือโอกาสฝากรัก นางมัทนาแสดงความจริงใจว่านางไม่ได้รัก จึงไม่อาจรับรักได้ เมื่อได้ยินดังนั้น สุเทพเทพบุตรก็รู้สึกกริ้วนางมัทนาเป็นอย่างมาก จึงสาปให้นางมัทนาจุติจากสวรรค์ไปเป็นดอกกุหลาบในเมืองมนุษย์ และให้โอกาสนางเป็นมนุษย์ได้เมื่อถึงคืนวันเพ็ญเท่านั้น เมื่อใดที่นางมีรักจึงจะพ้นคำสาปกลายร่างเป็นมนุษย์ได้ตามปกติ และหากเมื่อใดที่นางมีทุกข์เพราะรัก ก็ให้นางกล่าวอ้อนวอนพระองค์จะยกโทษทัณฑ์ให้ ดังนั้นจึงอาจกล่าวได้ว่าสาเหตุของปมขัดแย้งในเรื่องคือ สุเทพรักนางมัทนาแต่นางไม่รักตอบ ภาคพื้นดินนะคะ พระฤาษีได้ขุดเอาต้นกุหลาบจากป่าหิมวันต์มาปลูกไว้ใกล้กับอาศรม เมื่อถึงคืนวันเพ็ญนางจะปรากฏโฉมเป็นมนุษย์กษัตริย์แห่งนครหัสดิน เสด็จประพาสป่าและมาถึงอาศรมพระฤาษี เมื่อถึงคืนวันเพ็ญที่นางมัทนากลายร่างเป็นมนุษย์ นางได้พบกับท้าวชัยเสนก็เกิดความรักต่อกัน พระฤาษีจึงจัดพิธีอภิเษกให้ ท้าวชัยเสนได้พานางกลับเมือง ท้าวชัยเสนรักใคร่หลงใหลนางมัทนามากทำให้นางจันทีมเหสีหึงหวง อิจฉาริษยา จึงทำอุบายให้ท้าวชัยเสนเข้าใจผิดว่า นางมัทนาเป็นชู้กับทหารเอก นางมัทนาจึงถูกสั่งประหารชีวิต แต่เพชฌฆาตสงสารจึงปล่อยนางไป นางมัทนากลับไปอาศรมและวิงวอนขอให้สุเทพเทพบุตรช่วย สุเทพเทพบุตรได้ขอความรักนางอีกครั้งหนึ่ง แต่นางปฏิเสธ สุเทพเทพบุตรจึงสาปให้นางเป็นดอกกุหลาบไปตลอดชีวิต ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะคะ ความรักที่แท้จริงควรเกิดจากใจบริสุทธิ์ บทละครพูดคำฉันเรื่องมัทนะพาธา มีสาเหตุมาจากความรักของสุเทพเทพบุตรที่มีต่อนางมัทนา ความรักของสุเทพเป็นความรักที่เห็นแก่ตัว แฝงไปด้วยความอยากครอบครอง มิได้เสียสละและเข้าใจความรักอย่างแท้จริง ความรักที่สุเทพมีต่อนางมัทนาก่อให้นางเกิดความทุกข์ เมื่อนางไม่รับรักก็สาปให้นางไปเป็นดอกกุหลาบตลอดไป ความรักทำให้เกิดทุกข์ ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ขอขอบคุณค่ะ